เลิกพยายามเพื่อให้ใครมายอมรับเรา แต่จงพยายามในการทำทุกอย่าง เพื่อให้ตัวเราเองภาคภูมิใจในตัวเราเองนั่นแหละ นี่คือข้อคิดที่อูได้จากการดูดวงส่วนตัวนะคะ หลายๆครั้งนะคะที่เวลาที่เราเจ็บปวดจากเรื่องของความสัมพันธ์ เรามักจะพยายามอยากจะให้เขาเนี่ยรู้สึกเสียดายเราหรือว่าทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้สูญเสียอะไรเราเราชนะอะเพราะว่าเวลาทุกครั้งที่เราแบบอยู่ในจุดการถูกทิ้ง การถูกไม่สนใจ เรารู้สึกว่าเราด้อยค่าตัวเอง เราจึงพยายามในการพัฒนาตัวเองเพื่อให้เขาคนนั้นสนใจ การที่เราเอาเป้าหมายของเราเนี่ยในการแบบใช้ความเจ็บปวดของเราในการพัฒนาตัวเองอ่ะ มันมันดีตรงที่ชีวิตของเราพัฒนามากขึ้น แต่ถ้าคนเหล่านั้นที่เราต้องการให้เขาสนใจ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เราเกลียด ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทิ้งเรา เขาไม่ได้มี reaction อะไร ในการจะมาสนใจไม่ในการที่เขาจะไม่ได้พูดถึงเราอย่างเงี้ย บางครั้งเราจะรู้สึก fail นะคะ เราจะรู้สึก fail ว่า เอ้า เขาเห็นหรือเปล่า เอ้ย เขา เขาสนใจเราบ้างหรือเปล่า เขารู้สึกยังไง คือพอจิตของเราอ่ะ มันวางไว้ที่การยอมรับของพวกเขาเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือทางลบก็ตาม เราไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่เราทำ เราไม่ได้ enjoy จริงๆกับการทำของเราเพื่อให้ตัวเรามีความภาคภูมิใจอะ แต่เราทำเพียงเพื่อเราอยากจะเอาชนะ เราอยากที่จะทำให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยรู้สึก การกระทำของเรามันก็จะทำได้ในจุดหนึ่ง เราก็จะรู้สึกว่าเราไม่อยากทำแล้ว ทำแล้วไม่ได้ผลอะไรเลย ทั้งๆที่สิ่งนี้มันเป็นการทำแล้วมันดีกับชีวิตของเรานะ สุดท้ายแล้วอะค่ะ มันไม่มีอะไรยั่งยืน เกินกว่าการที่เรารักตัวเอง การรักคนอื่น การเอาชนะคนอื่น มันอาจจะเป็นไฟให้กับเราในช่วงจังหวะหนึ่ง แต่มันไม่สามารถเติมเต็มในคำว่าความสุขให้กับเราได้ตลอดชีวิต ดังนั้นนะคะ เลิกพยายามในการจะทำให้ใครอะมายอมรับเรา แต่จงพยายามเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเห็นพัฒนาการของตัวเราเอง ว่าเฮ้ยเราดีขึ้นกว่าเมื่อวานนะ เฮ้ยเรามีพัฒนาการขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะ จงภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วมันจะมีกำลังใจในการที่จะทำดีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเรามีความสุขกับทุกๆวันของเรา และเมื่อเรามีความสุขกับทุกๆวันทุกๆอย่างที่เราทำ เรามีความสุขกับมันน่ะ จิตของเราอ่ะมันจะอยู่ในจุดที่มันสูงขึ้น และเมื่อจุดที่จิตของเรามันสูงขึ้นเนี่ย เราก็จะมีโอกาสในการเจอสิ่งที่ดี ดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตของเรา ไม่ต้องไปสนใจค่ะ ว่าชีวิตของใครมันจะตกต่ำ แต่ชีวิตของเรานี่แหละ เราต้องพาตัวเองไปในจุดที่มันดี และหนทางที่เราจะรักษาสเตรทหรือว่า จุดที่เราสามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง นั่นคือการ ทำเพื่อตัวเอง รักตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงเพื่อทำเพื่อใครยอมรับเรา เพราะการยอมรับกับคนพวกนี้ มันเป็นการยอมรับที่ อาจจะนำพามาซึ่งความแบบ นินทา การบูลลี่ หรือเขาอาจจะไม่ได้ยอมรับเรา หรือเขาอาจจะยอมรับเรา หรือเขาไม่กล้าพูดหรืออะไรก็ตาม รอสิ่งเหล่านั้นเมื่อไหร่จะได้ รอจากคนอื่นน่ะ ยากค่ะ เติมตัวเองให้มันเต็ม แล้วเราจะมีความสุขในทุกๆวัน และตัวเราเนี่ยแหละจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามานะคะ